อ้าวก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ oatkung นะครับวันนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับของผมนะครับ ซึ่งผมจะมาโหลด ไม่ใช่ผมจะมาโหลด <laughs> ผมจะมาสอนโหลด Terraria นะครับเวอร์ชันใหม่เลยนะครับเวอร์ชันนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไป store ให้ดู Terraria นะครับก็อันนี้เลยนะครับผมจะมาสอนโหลดกันนะครับ โหลดง่ายมากนะครับอย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับ เขียนคำว่า กูเบอร์เลยวะ <laughs> เขียนคำว่า 4399 นะครับ 4399 นะครับ มันเหมือนเป็นแอปของโหลดฟรีเนี่ยนะครับ กดนี้นะครับ แล้วก็ ปิด ไปนะครับเลื่อนมาสักนิดนึงครับต้องเลื่อนกันนะครับถ้าไม่เลื่อนมันจะไม่มานะครับไม่ถ้าไม่เลื่อนมันจะไม่มานะครับเลื่อน แบบเลื่อนไปปุ๊บนี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นลูกน้ำไหม <laughs> เห็นลายน้ำที่นิ้วผมไหมนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกดเลยครับปุ๊บ โอเคนะครับก็กด download ไปนะครับกดตกลงนะครับกดตรงนี้นะครับกดตกลงไปนะครับพอกดตกลงปุ๊บพอ download เสร็จนะครับ ก็ กดติดตั้ง อะไรเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับก็เข้ามา ตรง แอปนะครับแอปตัวมันเองนะครับ4399นะครับโอ้วันนี้มาเร็วไปเร็ว <laughs> นะครับ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บกดตรงนี้ครับค้นหานะครับ ดูโคตรง่ายนะครับ กดค้นหามานะครับเดี๋ยวเว็บ4399เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับโอเคนะครับก็ จะได้สะดวกแก่การโหลดนะครับกดไปปุ๊บ นะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับ เขียน Terraria นะครับ T E R R A R I A นะครับ เขียนไปปุ๊บอันแรกนะครับอันนี้นะครับ อันแรกนะครับกด download นะครับกดตรงนี้นะครับกดเขียวๆนะครับ กดไปปุ๊บเดี๋ยวจะกดให้ดูนะจะโหลดให้ดูนะครับแม่งเร็วนะครับ กดไปปุ๊บ นี่ครับกดตรงนี้ก็ได้ กด download นะครับจะกดตรงนี้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ download นะครับรอ download แต่ ถ้าจะแบบยอมเสียตังค์นะครับ100 กว่าบาทนะครับก็ ไปอุดหนุน Play Store เขาได้นะครับ <laughs> ก็ อยู่ใน Play Store นะครับ แต่4399นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไปให้นะครับ เมื่อไหร่จะเสร็จวะ รอสักครู่รอสักครู่ มัน ที่ผมรู้นะมันไม่ได้มีแค่ Terraria อย่างเดียวนะที่โหลดฟรีนะครับแม่งโหลดได้แทบทุกอย่างเว้ย บางอันโหลดมาแม่งโกงให้ด้วยไอ้เหี้ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวว่าจะโหลด Ghost Simulator นะครับอะไร โหลดมาทำไมวะ โอเคเรียบร้อยนะครับพอโหลดเสร็จปุ๊บแม่งเด้งมาอย่างเงี้ยกดถัดไปถัดไปนะครับแล้วกดติดตั้งนะครับตรงนี้นะครับ กดติดตั้งแล้วก็รอสักครู่นะครับ เล่นได้ 100% นะครับซึ่งกูเล่นได้ ทุกคนก็เล่นได้นะครับ ผมเล่นได้คุณก็เล่นได้นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว เรากำลังติดตั้งกำลังติดตั้ง ถ้ามีเสียงแบบเสียงรบกวนขออภัยนะครับเพราะพี่แม่งอยู่ข้างห้องนะครับ โอเคนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยนะครับเห็นไหม ปึ๊บแสดงไหม ออกมากัน โอเคแป๊บขอเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่กัน โอเค โอ้แหลกแหลกแหลกขออภัยครับขออภัย ปึ๊บ มานะครับ แอปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Terraria ได้มาแล้วกดเข้าไปเลย ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับเข้ามาให้ดูนะครับต้องรอนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เราก็รอนะครับรอสักครู่นะครับ ไม่นานครับ รอสักประเดี๋ยว รอโหลดรอโหลด <laughs> คุณเล่นอะไรวะเนี่ย เห็นลายน้ำตรงนิ้วครับมัน หมุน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  ไหนบอกแป๊บเดียววะนานชิบหาย โอเคมาแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับบอกแล้วแป๊บเดียวนะครับเชื่อผมสิแหม รอสักครู่อีกแล้วไม่ต้องรอนะครับรอเยอะมาก หักนิ้วสักนิด ปวดนิ้วครับ รอรอรอแล้วก็รอรอรอ ซ้ายรอรอรอว่ารอรอ ช่างยาวนาน ช่างยาวนาน มันช่างยาวนาน มันช่างยาวนาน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  หรือว่าผมอัดคลิปด้วยมันเลยช้าวะ ไม่รู้สิ โอเคมาแล้วนะครับกำลังแล่นแล่นด้วยความเร็วนะครับ 95 96 97 98 99เรียบร้อยนะครับ5050 game นะรีโหลดรีเอแล้วอ่านไม่ออก <laughs> ลักเน็ตนะครับ โอเค เล่นได้เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับ นะครับ ก็ ให้หมดนะครับ ดูเหมือนภาคเก่านะครับ แต่มันไม่ใช่ภาคเก่านะครับ ไปดู ปุ๊บ นี่ครับ มันจะมีแบบโลกแบบ มันจะมียาก เสียงมันดังนี่หว่าลืม เสียงดังนะครับ มันจะมีแบบโอ๊ย ไป ไปกัน นี่ครับ back สิ นี่นะครับ มันจะมีแบบยาก นะครับ กับ normal นะครับ มันจะมีเลือกให้เลือก2อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกลับก่อน โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามคลิปใหม่จากผมก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ